วิธีสมัคร Gmail แบบง่ายไม่เกิน หนึ่ง นาที โดยไม่ต้องใช้เบอร์
ค่ะในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะในการสร้าง Gmail ในบัญชีใหม่ค่ะ เราอยากจะให้ทุกท่านนะคะไปที่หน้าเว็บไซต์หลักของ Gmail เพื่อเข้าไปในการสร้างบัญชีนะคะ จากนั้นให้เลือกสำหรับตัวเองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ กรอกข้อมูลสำหรับการสร้าง Gmail ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราอยากจะให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ถูกต้องแล้วก็ครบทุกช่องค่ะ โดยชื่อนามสกุลนะคะ สามารถใช้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ตามใจชอบค่ะ ส่วนชื่อผู้ใช้นะคะ จะกรอกชื่อสำหรับใช้เป็นชื่ออีเมล สามารถใช้ทั้งภาษาอังกฤษตัวเลขแล้วก็จุดได้เช่นกันค่ะ ตรงรหัสผ่านนะคะ ตั้งรหัสผ่านสำหรับอีเมล ต้องใช้อักขระ แปด ตัวขึ้นไปนะคะ มีทั้งตัวอักษรตัวเลขแล้วก็สัญลักษณ์ผสมกันค่ะ เมื่อเพื่อนๆกรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งแล้วกดไปที่ถัดไปค่ะ ในขั้นตอนที่สามนะคะ กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเข้าสู่ระบบ Gmail ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมี ห้า ข้อมูลนะคะที่เราต้องกรอกนะคะ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ จะเป็นการกรอกหมายเลขโทรศัพท์เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัยนะคะ โดยส่วนนี้สามารถเลือกที่จะกรอกก็ได้หรือไม่ก็ได้นะคะ อีเมลสำรองนะคะ จะใช้เพื่อสำหรับยืนยันตัวตน แล้วก็กู้รหัสผ่านในกรณีที่เราถูกแฮ็กหรือแอบอ้างใช้งานค่ะ ด้วยส่วนนี้นะคะ สามารถเลือกที่จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ค่ะ วันเดือนปีเกิดนะคะ เลือกวันเดือนปีเกิดของเราเลยนะคะ เพศก็จะเป็นเพศของเรานะคะ โดยส่วนนี้ก็จะระบุเพศหรือไม่ระบุเพศก็ได้ค่ะ ทุกคนนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องอีกทีแล้วก็กดไปที่ถัดไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนของการยอมรับความเป็นส่วนตัวแล้วก็ข้อกำหนดค่ะ โดยระบบนะคะ จะนำเพื่อนๆเข้ามาสู่หน้าความเป็นส่วนตัว ข้อกำหนดนะคะ โดยทาง Gmail จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดข้อกำหนดต่างๆ จนถึงด้านล่างสุดนะคะ จากนั้นให้กดไปที่ฉันยอมรับ ก็จะเสร็จสิ้นการสมัคร Gmail และสามารถใช้งานอีเมลได้ทันทีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มารับชมขั้นตอนการสมัครอีเมลแบบง่ายนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกความรู้นะคะ ทุกการเคลื่อนไหวของช่องเรา และถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์รูปแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ